กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ได้แก่ น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า สีทดลองหรือสีธรรมชาติ ลวดกำมะหยี่ และแก้วสำหรับผสมค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นำลวดกำมะหยี่มาดัดเป็นอุปกรณ์สำหรับเป่า เช่น ดัดเป็นรูปวงกลม ดัดเป็นรูปหัวใจ หรือว่าดัดเป็นรูปตัวเลขหรือสิ่งต่างๆที่เด็กๆเจอในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับที่เป่าอันนี้ครูจะดัดเป็นรูปหัวใจค่ะ ส่วนที่เป่าอันที่2นะคะ เด็กๆมาสังเกตดูซิว่าครูจะดัดเป็นรูปอะไรนะ มีวงกลม2วงนะคะ เหมือนตัวเลขอะไรคะเด็กๆ ครูดัดเป็นรูปเลข8นะคะ ส่วนที่เหลือก็ตัดออกได้เลย ตอนนี้ก็ได้ที่เป่าเป็นรูปหัวใจและเลข8แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราทำการ ผสมซันไลต์ ครูจะตวงโดยช้อนโต๊ะหรือช้อนกินข้าวนะคะ ใช้ปริมาณซันไลต์กับน้ำในสัดส่วนที่เท่ากัน วันนี้ครูใช้ซันไลต์3ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า 3ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ช้อนคนให้ซันไลต์กับน้ำเปล่านะคะ เข้ากันค่ะ ต่อไปก็เติมสีทดลองลงไปค่ะเด็กๆ 1หยดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็คนเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีได้ตามต้องการเลยนะคะ ตอนนี้ครูก็จะได้ น้ำยาแล้วนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราไปทดลองเป่ากันเลย
ใช้ที่เป่าแปดเลข8
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เราจะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจนะคะ
ว้าว ลูกใหญ่เลย คำถามชวนคิดท้ายกิจกรรม 1. ให้เด็กๆไปหาวิธีที่ทำให้ฟองสบู่มีขนาดใหญ่ 2. ถ้าเด็กๆอยากได้ฟองสบู่ขนาดใหญ่ เด็กๆจะทำอย่างไร 3. ถ้าเราดัดลวดเป็นรูปอื่นๆ ลักษณะฟองสบู่จะแตกต่างกันหรือไม่ 4. ฟองสบู่ที่ผสมสีแล้ว เมื่อเป่าออกไป สีของฟองสบู่จะเป็นสีเดิมหรือเปลี่ยนแปลงไป ให้เด็กๆถ่ายวิดีโอการตอบคำถามพร้อมทั้งให้ผู้ปกครองถ่ายรูปขณะเด็กๆทำกิจกรรมส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านน้ำกระจายนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันกิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ